นิวฮอลแลนด์นะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะครับอ่ะหลายท่านก็สั่งเสี่ยอ้วนไว้นะครับ หลายท่านก็บอกว่าจัดหามาให้หน่อยนะครับอ่ะคันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ชั่วโมงงาน สองร้อย กว่าชั่วโมงเองนะครับ สภาพเท่ารถใหม่เลยนะครับอ่ะดูสีสิครับเงาเหมือนรถใหม่เลยนะครับอ่ะยางหลังดอกลึก ยางหน้าดอกลึกนะครับอ่ะสองร้อย กว่าชั่วโมงสภาพก็จะเท่ารถใหม่นะอ่ะใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับอ่ะราคาก็อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังนะสำหรับลูกค้าสำหรับ เอฟ ซี ที่มีผานหลังอยู่แล้วนะครับอ่ะไม่รับผานหลังนะครับ เสี่ยอ้วนลดไปให้ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเอาลดให้เยอะนะครับอ่ะใครที่มีผานหลังอยู่แล้วก็ไม่ต้องเอาผานหลังนะครับ หรือใครอยากได้เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงอย่างอื่นนะครับ เป็นโรตารี่นะครับอ่าเป็นอ่าอะไรก็แจ้งเข้ามานะครับอ่าเลือกอุปกรณ์ต่อพ่วงหลังได้หนึ่งชิ้นดูครับกรองน้ำมันเครื่องยังเป็นลูกเดิมยังไม่เคยเปลี่ยนนะรถเพิ่งสองร้อยกว่าชั่วโมงนะครับยังไม่ได้เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับอ่าทุกอย่างเดิมนะครับยางก็ดอกลึกนะครับอ่า ห้าแสน ห้าหมื่นบาทอ่ารวมอุปกรณ์หลังหนึ่งชิ้นนะใครมีอุปกรณ์หลังหนึ่งชิ้นอยู่แล้วก็ไม่ต้องเอานะครับเลือกเฉพาะตัวรถไปคิดด้วย ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าแล้วก็ขั้นถัดมา ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะครับอ่า ก็ สี่แสนห้าหมื่น บาท อุปกรณ์หลังหนึ่งชิ้นไม่เอาผ่านหลังนะอ่าลดไปอีก สามหมื่น บาทนะครับก็เหลือ สี่แสนสองหมื่น นะอ่ะสองคันนี้ใครสนใจโทรหาเซลวันได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่าใครหาอยู่ใครอยากได้โทรหาเซลวันได้เลยนะครับขอบคุณครับ